คำเตือน ทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีฝันเด็ดๆนะคะ จากเจ๊เกตคนมีเซ้นส์นะคะ มาเล่าให้ฟังค่ะ เจ๊เกตนะคะก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่ชอบไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เขาจะทำนะคะเป็นประจำแทบทุกวันค่ะ แล้วเขาก็บอกนะคะว่าช่วงนี้เขารู้สึกว่าเขาจะฝันแม่นนะคะ ในงวดที่แล้วเขาก็ฝันได้เจ็ดสามตรงๆเลยค่ะ เล่างวดที่แล้วให้ฟังก่อนนะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ เขาก็ฝันนะคะ ฝันว่าพ่อเขาที่ตายไปแล้วนะคะ มาเข้าฝันบอกว่า รถที่ขายไปอ่ะไม่ต้องเสียดายนะ เดี๋ยวเขาจะซื้อให้ใหม่ ก็พูดอย่างนี้นะคะ พ่อของเจ๊เกตค่ะ พ่อของเจ๊เกตนะคะ ก็บอกว่าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวก็ได้คืนมาเอง แล้วเจ๊เกตก็เลยนึกถึงทะเบียนรถคันที่ขายไปนะคะ เป็นรถกระบะนะคะ ทะเบียนคันนั้น คันที่พ่อเขาเคยใช้อยู่นะคะ ทะเบียนคันนั้นเลขทะเบียนนะคะ เจ็ดเก้าเจ็ดสาม ค่ะ เจ๊เกตเขาก็เลยถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ซื้อไม่กลับด้วยค่ะ แอดก็เคยนะคะ เคยเอาความฝันของเขามาลงครั้งหนึ่งค่ะ แต่ครั้งนั้นนะคะ ความฝันของเขานั้นยังไม่นิ่งนะคะ แอดก็เลยไม่ได้ถามความฝันของเขาอีกเลยนะคะ เสียดายนะคะ ในงวดที่แล้วไม่ได้ถามเขานะคะ ความฝันของเขาก็เข้าตรงๆเลยนะคะ แล้วมางวดนี้นะคะ แอดก็ได้ถามเขาค่ะ แล้วเขาก็บอกนะคะว่าช่วงนี้เขารู้สึกว่าเขาจะฝันแม่นด้วยค่ะ เขาก็เล่าความฝันของเขาให้ฟังนะคะ ซึ่งเป็นความฝันที่ให้แนวทางในงวดนี้ค่ะ วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เขาฝันนะคะ เขาฝันช่วงเวลานั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาประมาณตีสองเกือบตีสามนะคะ เขาก็ฝันค่ะ เขาฝัน ฝันว่าเขานอนอยู่ในห้องของเขานะคะ แล้วก็มีแสงสีทองเหลืองอลามนะคะ เป็นแสงสว่างเข้ามาในห้องของเขาค่ะ แล้วก็มีนะคะ พระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปพระพุทธชินราชนะคะ ปรากฏขึ้นมาค่ะ ให้เขาเห็นค่ะ องค์ของพระพุทธชินราชนะคะ ก็สวยงามมากนะคะ แสงที่ส่องออกมาก็เป็นแสงสว่างสีทองเหลืองอลามค่ะ เจ๊เกตก็เห็นถึงความงามนะคะ แล้วก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ เจ๊เกตเขาก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้เห็นองค์พระพุทธชินราชนะคะ ในความฝัน ซึ่งก็เป็นองค์เดียวกันนะคะ ที่เขาตั้งบูชาไว้ในบ้านค่ะ เวลาที่เขาจะไหว้พระสวดมนต์นะคะ นั่งสมาธิเนี่ย ก็จะเป็นองค์นี้นะคะ ที่เขาบูชา กราบไหว้พระก่อนสวดมนต์ค่ะ เขาบอกนะคะว่าจะต้องเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เขาฝันแบบนี้ค่ะ เขายังบอกนะคะว่าเป็นความฝันที่เด่นชัดมากๆนะคะ ไม่เลือนลางแล้วเขาก็จำได้ดีด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนะคะ จากความฝันของเจ๊เกตกันค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขนะคะ ที่ได้ในความฝันของเจ๊เกตนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เก้าแปด ค่ะ แล้วก็เป็นเลขที่เจ๊เกตแกชอบมากด้วยนะคะ เก้าแปด ค่ะ เพราะว่าเขาไปเปิดตำราฝันนะคะ ที่ฝันเห็นพระพุทธชินราชนะคะ ก็ให้ตัวเลขมาสองตัวนะคะ ตัวเดียว เก้าแปด ค่ะ แล้วก็เป็นตัวเลขนะคะ ที่เจ๊เกตชอบด้วยค่ะ มีความรู้สึกว่าชอบเลขตัวนี้นะคะ เก้าแปด ค่ะ เขาก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้แล้วนะคะ เลข เก้าแปด เหมือนในงวดที่แล้วนะคะ เขาชอบตัวเลข แต่เขาก็รู้สึกเฉยๆนะคะ แล้วเขาก็ถูกเลขนะคะ ในงวดที่แล้ว ก็มางวดนี้นะคะ เขาก็ชอบตัวเลข แต่เขาก็ยังรู้สึกเฉยๆนะคะ เขาคิดว่าเลขเขาน่าจะเข้าค่ะ ในงวดนี้นะคะ เขาก็ยังบอกแอดนะคะว่าแบ่งปันไปเผื่อใครที่เขามีดวง เขาอาจจะโชคดีด้วยนะคะ เขาพูดอย่างนั้นค่ะ ค่ะ ก็เป็น แนวทางนะคะ ตัวเลขจากความฝันของเจ๊เกตนะคะ ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกยังไงนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ใช้ดุลพินิจพิจารณากันดูค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ